สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Arduino กลุ่มเพื่อน Arduino Arduino Thailand ช่อง AMS Techno ก็สรรหา ใส่เข้าไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ เคยลงคลิปไปแล้วใช้ GPS เข้าไปในอยู่ในบอร์ดนะครับอยู่ในกล่อง แล้วก็เอามาแสดงบน โชว์บนหน้าจอ TFT 2.4 นิ้ว ตัวนี้คือ PCB ตัวแดง PCB TFT ตัวแดงใช้ pin นี้ control นะครับ ใช้ ESP32 C3 ตัวนี้ control มีทำ connector I2C แล้วก็ UART ไว้ให้ แล้วก็ SPI ไว้ให้นะครับ เคยลงคลิปไปละล่าสุดก็คือ ตัวทดสอบ เต็มรูปแบบของไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมา อัปเดต กล่องมันเล็กครับ ตัวนี้ใส่ เซ็นเซอร์ไปตัว ข้างล่าง จะเป็นตัว charger ของเจ้าแบตตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวแบตตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น 2 หรือ 3 ก้อนให้มันอยู่ได้ทั้งวัน รอ BMS อยู่ พอใส่เข้าไปแล้ว อยากจะมี นาฬิกาไว้ดูด้วย ก็เลย ตัว DS 32 32 31 ใช่ไหม 3231 ตัวที่เขาใช้อยู่ทั่วๆไปมันใหญ่มาก ก็ไปหาดูมันมีตัวเล็กๆขนาดนี้ครับ นี่ ตัวจิ๋วเดียว ได้ตามต้องการ ตอนนี้กำลังจะดู GPS ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะเล็กขนาดไหนกำลังสั่งมานะครับ เพราะว่าอยากได้กล่องเล็กๆ ไม่อยากได้กล่องใหญ่กล่องประมาณนี้กำลังดีครับ เนื่องจากเราไม่ได้ทำกล่องเองแล้วก็ไม่ได้ทำปรินเตอร์ 3D มาก็เลย กล่องประมาณนี้มันกำลังดีครับเจ้าจอตัวนี้เดี๋ยวจะพ่นสีดำเหลือแต่วงกลมไว้นะครับ มันจะได้ไม่เห็นความยุ่งเหยิงของสายไฟ แต่มันก็คลาสสิกอย่างนะครับ ตัวนี้ครับ RTC DS 3231 ตัวนี้รู้สึกเขาจะ เคลมไว้ใช้กับไอตัวบอร์ด Raspberry นะครับ เห็นเขาใส่ connector ตัวนี้มาให้พร้อมเลย แต่ผมก็ไม่ใช้ถอด connector ออก แล้วก็ใส่ connector ตัวที่เป็นตัวสีขาวนะครับ 4 pin เอามาใช้แทน เพราะว่าเราใช้แบบนี้เยอะ เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกด้วย ตัว connector แบบนี้ รุ่นเตี้ยอย่างเงี้ย4 pin มันจะมีตัวล็อกคลิปล็อกอย่างเงี้ยสายมันจะดีหน่อยแล้วก็สายพวกนี้สายสีขาวเนี่ยมันถูกครับเส้นละบาท2บาทเอง เข้าสายให้เรียบร้อยแล้วหัวท้าย ผมซื้อมาเยอะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ตัว jumper สาย jumper เท่าไหร่เพราะว่าเคยใช้แล้ว มันไม่ค่อยดีแล้วก็ขี้เกียจมานั่งดู bug สาย เราเป็น bug ที่สายไฟอีกต่างหากก็เกียจดู ตัวนี้ตัวเล็กสุดเนี่ยผมใส่ไว้ข้างๆนี้ ใส่ไว้ด้านนี้ข้างนี้ ที่เหลือข้างบนเนี่ยผมว่าถ้ามันมี GPS มาตัวใส่ได้ก็ว่าจะใส่ อาจจะใส่ GPS ตัวบอร์ดไว้ข้างใต้จอนี้แล้วก็เอาเสาอากาศไว้ข้างบน ไปดูทีจับระยะได้เพราะว่าตัวนี้มันดีอย่าง มันมีSD card ได้เราสามารถ ทำเป็น Data Logger ได้เอาไปที่ไหนเราไปตั้งแคมป์วางที่นู่นที่นี่ไปแคมป์นู้นแคมป์นี้ เราจะได้เฮ้ยสถานีนี้ มี CO2 เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น เซนเซอร์ CO2 นะ ก็สามารถเก็บเป็น Data Logger ได้ด้วยแล้วก็มี GPS ตัวใส่เข้าไปก็บันทึกได้ มีRTC ตัวนี้ซึ่ง GPS มันก็สามารถ ลิงก์กับ ฐานข้อมูลเวลาได้นะแต่ว่าเรามี RTC นี้เป็นตัวหลัก ถ้าไม่ได้สัญญาณ GPS มันก็มี RTC ตัวนี้ขึ้นมา ใช้เป็นนาฬิกาเพื่อบันทึกข้อมูลลงใน SD card ได้ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะเป็นโครงงาน ต่อไปตัวนี้ สำหรับโครงงานตัวนี้เพิ่ม DS 3231เป็น RTC ลงไป RTC ลงไปด้วย แล้วก็จะมีเวลาบอกแล้วก็มี วันเดือนปีบอกข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็จะกิน เริ่มกินไฟแล้วยัดอะไรลงมาเยอะเริ่มกินไฟแล้วเดี๋ยวจะใส่ ตัว ไอตัว3ก้อนหรือ2ก้อนลงไปเพื่อจะให้มันอยู่ได้นานๆแต่ดูไฟแล้วมันก็กินไฟอยู่ประมาณ 200-300 มิลลิแอมป์นะครับ ตอนที่มันวัดค่าอะไรขึ้นมาโชว์นะครับ ก็ เอามาเพิ่มเติมให้ว่าบอร์ดเจ้าบอร์ดตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้าง สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ คุ้มกับราคาที่ซื้อแผ่นละ80 บาทนะครับ ก็ ในแอปส้ม ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ สามารถทำอะไรได้เยอะมาก คลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับทางช่อง AMS Techno แล้วก็เพจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ